ลงให้น้องฟังน้องก็เลยเข้ามาฟังกัน
บ้านเราเป็นสิวสิวมีประมาณ3 เม็ดอะ แล้วว่าจะสระผมวันนี้ก็เลยไม่ได้สระ
งานนี้อ้าย ทำไมไม่สระ
ตาเรายังช้ำอยู่เลยน่ะ
ทำอะไรมาหรอ ทำอะไรมาตาช้ำหรอ
โอ้ไม่ต้องย้ายมาก็ได้พี่ไม่ได้ว่าอะไร ไม่เป็นไรไม่ต้องย้ายมาอยู่นั่นแหละ
วันนี้จะเป็นไลฟ์ในตำนานทำไมอ่ะทำไมต้องไลฟ์ในตำนานด้วย
ไหม
พี่มิ้นเสียงหล่อพี่มิ้นเป็นกระเทย เคยหักไผมาก่อน แบ่งให้ไปเท่าๆกันน้องบอก น่ารักน้องแครอทมาแล้วนะเธอเมื่อกี้
ไม่เป็นไรจะอยู่แค่นี้แหละจะดูแค่30คนพอ
ต้องไป The Voice แล้วแหละ
เดี๋ยวขอเดี๋ยว เหรอ
เอาจริงๆเอาจริงๆมีคนติดต่อให้พี่ไปร้องเพลงนะจริงๆแต่พี่เขารู้ว่าพี่อะร้องเพลงไม่จบไงพี่ร้องได้แค่ท่อนเดียว
มั่ว
พี่เป็นคนที่ร้องเพลงได้แต่
วันพิเศษพวกเราตั้งใจมอบให้พี่กวางไงอีหยังเนี่ย
ร้องไม่จบ เนี่ย
หน้าใสไร้สิวแล้วนี่ไม่ก็มันขึ้นมา3
เดี๋ยว
เม็ดยังมีอยู่เนี่ย นี่นะคะ
จมูกแล้วหลอก
เฮ้ยอย่าทำจมูกแบบนั้นเราจะมุดเข้าไปได้แล้วนะเนี่ย
อาจจะเคยมา
วันนี้เราไปดูนาฬิกามาเว้ยเธอ
199กันน้ำนะ
ไม่ใช่